สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าให้ชมกับ MITSUBISHI TRITON นะคะ คันนี้เป็น MITSUBISHI TRITON 2.4 GLX นะคะ รถเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา 119,000 บาทค่ะทุกท่าน ปี 2011 แต่แจ้งจดทะเบียนในปี 2015 นะคะ รถสภาพพร้อมใช้งานค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆ ใช้เชื้อเพลิงเบนซินค่ะ ช่วงล่างดีขับขี่สบายนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีน้ำท่วม ภายในสะอาดค่ะ สภาพตามรูปเลยนะคะ แอร์เย็นเล่มครบค่ะ รถอยู่แถวนวมินทร์รามอินทรานะคะคันนี้ 119,000 บาท สนใจติดต่อไปดูรถไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ และควรเดินทางไปชมตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพราะทางด้านแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านได้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ